ได้มีการสะท้อนให้เห็นว่าถ้าหากว่ามีการนำเด็ก มานำเป็น สิ่งสูงส่งมีสภาวะสูงส่งกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าข่ายลัทธิบูชาเด็ก
จากกรณีที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อค่ะได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความเป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์น้องไนซ์ได้แต่งชุดไทยโดยมีผู้คนที่ศรัทธาก้มกราบไหว้ตลอดทางที่เดินผ่านพร้อมทั้งทางเพจได้ระบุข้อความว่าปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นองค์เทวาได้กลับมาจุติอีกรอบใน EP 2 ตอนหนูเป็นสาวแล้ว ล่าสุดค่ะทางนายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมหรืออี้แทนคุณพร้อมคณะได้เดินทางหอบเอกสารเข้าร้องพนักงานสอบสวนบก.ปอท.กรณีมีการเผยแพร่ภาพเด็กชายวัย 9 ปีทำกิจกรรมเชื่อมจิตโดยมีผู้คนกราบไหว้สองข้างทางอี้แทนคุณเปิดเผยว่าตนได้รับคำร้องเรียนจากพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องลัทธิเชื่อมจิตวันนี้จึงรวบรวมเอกสารทำหนังสือมายื่นกับบก.ปอท.หลังจากที่มีภาพปรากฏเป็นข่าวว่ามีการทำกิจกรรมที่เป็นลักษณะให้ตัวเด็กชายวัย 9 ปีแต่งตัวเหมือนเทพพญานาคทำพิธีและมีผู้คนที่เป็นผู้สูงอายุกราบไหว้กันสองข้างทางเลยซึ่งทำให้สร้างความไม่สบายใจแก่พุทธศาสนิกชนนอกจากนี้ยังมีภาพที่ไปลงในโซเชียลและมีคำพูดกล่าวอ้างว่าเด็กชายคนดังกล่าวเป็นตัวแทนของพระสักยมุนีซึ่งการกล่าวอ้างในลักษณะนี้เป็นการทำผิดกฎหลักการของพระไตรปิฎกซึ่งการกระทำของลัทธิเชื่อมจิตมีลักษณะคล้ายลัทธิบูชาเด็กและพบเห็นการกระทำความผิดหลายวรรคหลายกรรมหลายวาระและหลายมาตราก่อนหน้านี้ศาลได้มีคำสั่งลงวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ห้ามให้มีกิจกรรมเชื่อมจิตโดยมีอายุคำสั่ง 6 เดือนจึงทำให้ลัทธิดังกล่าวเชื่อว่าคำสั่งจะหมดอายุภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 จึงกลับมาทำกิจกรรมกันแต่ขณะที่คำสั่งศาลยังบังคับใช้ปรากฏว่าลัทธิกลุ่มนี้ยังมีการละเมิดนำภาพเด็กชายวัย 9 ปีคนนี้ขณะที่ทำกิจกรรมเชื่อมจิตไปเผยแพร่ในโซเชียลตนจึงนำหลักฐานทั้งหมดส่งให้กับพม.และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและจะรวบรวมพยานหลักฐานอีกส่วนหนึ่งมอบให้กับบก.ปท.ทั้งนี้ตนยังจะทำเรื่องร้องขอขยายเวลาคำสั่งศาลให้เพิ่มระยะเวลามากขึ้นเพื่อให้กฎหมายมุ่งเน้นไปที่การคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กไม่ให้เด็กถูกนำไปใช้เพื่อโฆษณาในทางที่ไม่ดี
การกระทำดังกล่าวนี้นะครับหลายคนก็ตั้งสังเกตเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะครับต้องบอกว่าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มีคำพิพากษาและมีคำสั่งนะครับลงวันที่ 28 สิงหา 2567 สั่งห้ามเชื่อมจิตแต่ว่าท่านยังมีคำสั่งแนบท้ายว่าให้คำสั่งเนี้ยมีอายุ 6 เดือนจึงเป็นที่มาว่ากลุ่มลัทธิดังกล่าวจึงตีความว่าหมดอายุวันที่ 28 กุมภาพันธ์โดยที่หารู้ไม่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่าในระหว่างที่คำสั่งศาลยังมีการบังคับใช้อยู่เนี่ยผมได้พบว่ากลุ่มลัทธิดังกล่าวเนี่ยได้มีการเผยแพร่ข้อมูลภาพที่เป็นการละเมิดคำสั่งศาลคือมีการนำภาพเด็กแล้วก็กิจกรรมก่อนหน้านี้ที่มีการเชื่อมจิตเนี่ยไปเผยแพร่ในแอปพลิเคชัน TikTok ของเขานะครับแล้วผมก็เลยส่งให้กับพม.ส่งให้กับ สำนักพุทธศาสนาแล้ววันนี้ก็จะรวบรวมอีกส่วนหนึ่งส่งให้กับตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไป